มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนชัชชาติประกาศคำสั่งกทม.ออก9มาตรการสกัดกัญชาและกัญชง โรงเรียนในสังกัด เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลงนามประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องการเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดจากการใช้กัญชาหรือกัญชงในโรงเรียนสังกัดกทม.มีเนื้อหาระบุว่า โดยที่เป็นการสมควรกำหนดมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดจากการใช้กัญชาหรือว่ากัญชงในโรงเรียน สังกัดกรุงเทพมหานครอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 จึงประกาศมาตรการและการเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดจากการใช้กัญชาหรือกัญชงในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครดังนี้ 1. ให้โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ปลอดกัญชาหรือกัญชง 2. งดจำหน่ายอาหารขนมและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาหรือว่ากัญชงภายในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร 3. ห้ามโฆษณาอาหารขนมและก็เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาหรือว่ากัญชง ภายในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร 4. ผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนและกวดขันดูแลนักเรียนมิให้มีการบริโภคกัญชาหรือว่ากัญชง 5. ให้โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครมุ่งเน้นการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกัญชาหรือว่ากัญชงและอันตรายจากกัญชาหรือกัญชงแก่นักเรียนด้วยการบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนแล้วก็กิจกรรมต่างๆในการเรียนการสอนทุกระดับ 6. ให้โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายและจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมนักเรียนตามความถนัดหรือความสนใจโดยสอดแทรกแล้วก็เน้นย้ำเรื่องพิษภัยของกัญชาหรือกัญชง 7. ให้โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครประชาสัมพันธ์ เรื่องโทษของการใช้กัญชาหรือกัญชงที่ส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียน 8. ประสานความร่วมมือแจ้งนโยบายการเฝ้าระวังปัญหาแก่ผู้ปกครองชุมชนรวมถึงผู้ประกอบการร้านค้ารอบโรงเรียนเฝ้าระวังไม่ให้มีการจำหน่ายอาหารขนมและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาหรือกัญชง 9. ให้ผู้บริหารสถานศึกษาในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครประสานความร่วมมือกับสำนักการแพทย์สำนักอนามัยสำนักการศึกษาและสำนักงานเขตเพื่อบูรณาการการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดจากการใช้กัญชาหรือกัญชงในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ